สวัสดีครับ พบกับร้านขายเบาะแคปรถยนต์นะครับ แล้วก็หุ้มเบาะรถยนต์ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะติดตั้งเบาะแคปของ วีโก้ตัวแรกให้ดูนะครับ เป็น วีโก้ที่ไม่สามารถเปิด แคปได้นะครับ อันดับแรกก็ถอดกาบหลังออกก่อนครับ ถอดตัวพิงหลังออก ตัวล่างแล้วก็ตัวบนนะครับ แล้วก็มันจะมี น็อต ตัวยึดเบาะอยู่สองตัวนะครับ พอเราถอดกาบบนออกแล้วก็จะจะเห็นน็อตสองตัวนะครับ แล้วก็สามารถถอดออกได้ง่ายๆ เบาะแคปของเราเป็นเบาะแบบฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ เนื้อแน่น นั่งไม่ยุบตัวง่ายๆ และที่สำคัญมีโครงเหล็กด้านในนะครับ ออกแบบตรงรุ่นครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้ ติดตั้งง่ายนะครับ สามารถทำตามที่ผมติดตั้งให้ดูได้เลยนะครับ หลังจากถอดน็อตสองตัวแล้วเราก็ สามารถถอดเบาะพิงหลังออกได้นะครับ ส่วนน็อตเราก็เก็บไว้ที่เดิมนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้นอกรถเพราะเดี๋ยวมันจะหาย รูที่เราจะเสียบตัวเบาะเข้าไปนี่นะครับ สามรูที่ผมใช้ไขควง ง้างให้รูมันกว้างขึ้นนี่นะครับ สามรูครับผม แล้วก็นี่ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับรูแรก แล้วก็สองรูแล้วก็สามรูฝั่งนู้นนะครับ ส่วนตัวล่างเราจะถอดพุกตัวนี้ครับนี่ถอดพุกตัวนี้ออกก็จะมีรูอยู่นะครับ มันก็จะสามารถใส่น็อตเบอร์สิบได้นะครับ น็อตเบอร์สิบพร้อมแหวนเราเราแถมมานะครับแถมแถมมา ลูกค้าเพียงแค่หาประแจเบอร์สิบสองตัวก็สามารถติดตั้งได้ เนี่ยครับเราก็เสียบลงได้เลยนะครับมันเป็นมันเป็นขาเหล็กนะครับ เสียบลงง่ายๆเลยครับ นี่ พอมันแน่นแล้วเสียบครบครบสามขาแล้วเราก็จะขันน็อตข้างล่างครับ นี่ครับขันน็อตเบอร์สิบพร้อมแหวน ขันเข้าไปให้แน่นหนาเลยนะครับเบาะก็จะไม่ลื่นไม่ไหลไม่หลวมไปไหน เบาะแคปเรามีเกือบทุกรุ่นนะครับ ราคา ห้าพันสองร้อย บาท เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่ด้วยนะครับ แต่เราก็จะบวกค่าน้ำมันเพิ่มนะครับแต่สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ก็สั่งไปติดตั้งได้เลยนะครับเรามีคลิปวิดีโอให้ดู การติดตั้งไม่ยากครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นตัวนั่งนะครับ ตัวนั่งก็แค่วาง วางใส่ฐานเดิมนะครับ แล้วก็ยิงสกรูสี่ตัวก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย เบาะของเราออกแบบมา ให้เข้ากับสรีระในการนั่งนะครับ มันจะนั่งสบายนะครับ นั่งสบายไม่ปวดหลังครับ สามารถนั่งนานๆเดินทางไกลๆได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูนี่ สำหรับคน ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ก็สามารถนั่งสบายๆได้ครับ เขาไม่ชนนะครับ นอกจากคนจะขายาวจริงๆก็จะ ชนกับเบาะ นี่ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม ขอบคุณครับ